น้ำแมกเนติกจีนันเป็นน้ำที่มีพลังมีความว่องไวเป็นน้ำที่มีโครงสร้างเป็นกลุ่มโมเลกุลเล็กมีคุณสมบัติในการทำละลายสูงมีการแทรกซึมสูงช่วยเร่งการเปลี่ยนถ่ายจากเซลล์เก่าเป็นเซลล์ใหม่ช่วยเสริมสร้างสมรรถนะการแก้พิษและทำลายพิษของร่างกายเพิ่มความมีชีวิตชีวาแก่ร่างกายจึงได้ชื่อว่าเป็นน้ำแห่งชีวิตน้ำช่วยชีวิตและน้ำที่ช่วยให้มีชีวิตยืนยาวจากคุณลักษณะสิบประการของน้ำแมกเนติกจีนันเราคงเข้าใจถึงประโยชน์ต่อร่างกายของน้ำแมกเนติกจีนันสิบประการได้ไม่ยากประโยชน์สิบประการได้แก่ หนึ่ง กระตุ้นให้เซลล์กระฉับกระเฉงเพิ่ม เอ ที พี คือสารประกอบทางเคมีที่ให้พลังงานแก่ร่างกาย สอง เสริมคุณสมบัติในการทำหน้าที่กลั่นกรองสิ่งที่ผ่านเข้าสู่ตัวเซลล์ของไอออนที่อยู่บนผนังเซลล์ช่วยปรับสมดุลกรดด่าง สาม เสริมระบบการเปลี่ยนถ่ายเซลล์เก่ากับเซลล์ใหม่ของเซลล์ สี่ เพิ่มสมรรถภาพการทำปฏิกิริยากับสิ่งที่มาสัมผัสของเซลล์ปกป้องไม่ให้เชื้อโรคเข้าทำอันตรายต่อเซลล์ได้ ห้า ช่วยเพิ่มสมรรถภาพในการซ่อมแซมเซลล์ให้คืนสู่ความกระปรี้กระเปร่า หก ลดระดับไขมันต่อต้านความดันปรับระบบไหลเวียนโลหิต เจ็ด ลดการอักเสบและต่อต้านการอักเสบ แปด ป้องกันการเกิดนิ่วช่วยละลายนิ่วและช่วยย่อยสลายก้อนนิ่ว เก้า ช่วยชะลอความชราขจัดอนุมูลอิสระในร่างกาย สิบ เสริมภูมิคุ้มกันแก่ร่างกายเพิ่มสมรรถนะในการต่อต้านโรคและเพิ่มสมรรถภาพในการฟื้นฟูสุขภาพด้วยตัวเองของร่างกายดังนั้นจีนันจึงเป็นน้ำเสริมสร้างสุขภาพน้ำแห่งอายุยืนยาว